มา ชมความเป็นธรรมชาติกันนะครับ ธรรมชาติ ยามนี้นะครับ ธรรมชาติ ยามนี้ที่ ที่ เราเดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมธรรมะดีๆนี่เองครับ ยามที่พระอาทิตย์รุ่ง หรือว่ารุ่งอรุณอย่างนี้นะครับ เราก็จะมีเพื่อนเยอะมากครับ โดยเฉพาะเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งของเราเราเพื่อนฝูงนะครับที่ ส่งเสียงเจ้าเจ้าแจ้วให้เราฟังนะครับ เขามีความสุขเขาคงจะคิดว่าวันนี้เป็นวันปีใหม่ของประเทศไทยเราแล้ว ปีใหม่ของหลายๆประเทศ ในเอเชียนี่ครับ อย่างประเทศลาวหรือว่าประเทศ กัมพูชาหรือว่าประเทศพม่าก็เช่นกันก็ เชื่อว่า เราอยู่ในละแวกนี้โซนนี้เป็นปีใหม่ครับ ปีใหม่ของไทยครับ ที่สำคัญเป็นวันสงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่นี้เราจะมีการรดน้ำ ดำหัวผู้ใหญ่หมายความว่าเอาขอบคุณท่านครับ แล้วก็วันนี้เราต้องอยู่กับธรรมชาติครับ สวัสดีปีใหม่ครับขอขอยินดีกับเพื่อนๆครับทุกเสียงครับที่ออกมานี่ครับเป็นเสียงธรรมชาติครับเสียงบอกให้ว่า รุ่งขึ้นแล้วรุ่งอรุณแล้วในวันนี้นะครับ ตอนนี้เวลานี้เป็นของที่ดีมากๆครับเขาก็ยิ่งมีความสุขใช่ไหมครับ เสียงอันไพเราะเพราะพริ้งกับเพื่อนๆของเรานะครับขอส่งความสุขดีๆให้กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่หรือวันสงกรานต์ใหม่ของไทยเราปีนี้ครับ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ